วันนี้นะครับเราโชคดีมากๆเลยนะครับวันนี้เราจะพา ทุกท่านไปเจอกับรถคลาสสิกคันหนึ่งนะครับที่อยู่ในเมืองหาดใหญ่ของเรานะครับผมเฮ้ยเราโชคดีมากๆไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมันชื่อว่า รุ่นฟาเตอร์นะครับผม เดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของมันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พวกเรานะฮะมาจาก Isuzu สหมอเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้ครับแวะเวียนมาในอำเภอเมืองหาดใหญ่ครับ
สหมอเตอร์ จังหวัดสงขลาของเรานี่เองครับผม
ใช่แล้วก็เจอเข้ากับคันนี้เลย
คลาสสิกรถคลาสสิก
เป็นรถอีซูซุ
เป็นตำนานของอีซูของเราเลย
คลาสสิก ที่หายากมาก
พี่ไปค้นพบมายังไงครับเนี่ย
ๆ <laughs> ก็คือแบบนะเห็นเด่นสง่ามาแต่ไกลเพราะว่าสีรถเขาสวยมาก
เมื่อกี้เรามาคือรถจอดเลย
สะท้อนแสงใช่
รถจอดแล้วก็มาถามพี่ก็เลยมีพี่คนหนึ่งพี่
ใช่ ครับผม
หล่อมาก
นะ
ครับผมเขาชื่อว่าพี่ชอบนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปเจอพี่ก็เลยสวัสดีครับพี่ชอบ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ทำไมถึงชอบรถคลาสสิกของ Isuzu ครับพี่
พี่ว่า ส่วนเว้าส่วนโค้งมันเมื่อก่อนมันสวยอ่ะมัน
ครับ
อีกแบบหนึ่งมันหน้ายุโรปด้วยไงตัวเนี้ย
อืม
มันหน้ายุโรปมันหน้าเชฟไงเมื่อก่อน
เหมือนเจ้าของรถหน้ายุโรปเหมือนกัน
<laughs> คือมันหน้าตัวเนี้ย
นี่นะครับนี่พี่ก็เจ้าของร้านชอบเอกสารเนี่ยครับที่ว่าใครจะมาถ่ายเอกสารเนี่ยร้านนี้เลยครับแนะนำครับเยี่ยมจริง
นี่ครับ หน้าโรงเรียนอุดมศึกษานะครับร้านชอบ
ๆใช่ ใช่ครับ
เอกสารครับผม
เดี๋ยวครับมาเข้าเรื่องกับเราดีกว่า
<laughs> เขาเรียกว่า
<laughs> โอเค
ครับผม
ต่อครับพี่
หน้ายุโรปครับพี่ถึงหน้ายุโรป
นายุโรปถึงหน้ายุโรป
หน้ายุโรปยุโรป เมื่อก่อนมันเป็นเยี่ยวเชฟอ่ะ
ครับผม
อืม
เยี่ยวเชฟแล้วเมื่อมาเปลี่ยนมาเป็นอีซูซุ
อ๋อ
อืม
เมื่อประมาณ40 ปีนะรถนี้มันพศ
ปีมาแล้ว
2519
ครับ
โอ้ 2519เนี่ยรถผลิตประกอบนอกนะตัวนี้รู้สึกว่านะ
ผมเห็นป้ายแล้วเมื่อกี้มาจากเจแปนเลยทุกเรือมาพี่เขาบอกเมื่อกี้
ประกอบนอก ทุกเรือตัวนี้ตัวทุก
ใช่
ก็ใช้งานโอเคดีอยู่
ครับ ครับผมแล้วรถคันนี้คือทำสีมาแล้วรอบหนึ่ง
มาแต่ รอบหนึ่ง
รู้สึกแล้วก็เปลี่ยนช่วงล่างใหม่
ทำใหม่หมด
ทำใหม่หมดใช่ครับ
แอร์อะไรทำใหม่หมดทุกอย่าง
เย
นอกเหนือจากส่วนเว้าส่วนโค้งที่พี่ชอบในรถคลาสสิกเนี่ยครับมีอะไรครับที่มันทำให้พี่ต้องแบบ อยากจะมีเป็นเจ้าของอะครับ
มันมีประวัตินะ
ครับผมเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมฮะ
คือพี่ยังเกิดพศ19 ถึงรถ
ครับ
อ๋อ
คันนี้ก็พศ19
อืม
ครับผม
ถึงพี่ว่าสมัยเมื่อก่อนนะ บ้านพี่เนี่ยโจร
อืมครับ
คือจน คือยังจักรยานยังไม่ค่อยมีเลย
อืมใช่
ถึง คิดว่าสมัยเมื่อก่อนคนที่มีรถยนต์รุ่นนั้น เขาคงมีตังค์เยอะ
โอ
นะ
้
อืม
เนี่ยเลยใฝ่ฝัน
ก็คือใครที่มีรถยนต์ในยุคนั้นคือเท่าแก่อะ
คือว่าพี่แกน 40
เท่าแก่
เท่าแก่
ปีมาแล้วอ่ะ
40
ใคร
อ่าครับผม
ปีมาเลย
มีรถยนต์ตอนนั้นถือว่าก็โอเคนะ
ใช่
ฐานะดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกิดทันไหมครับ40 ปี
ผมยังเป็นลบอยู่ที่บางระจันอยู่ครับตอนนั้นผมยังเป็นอาจารย์หนวดเขี้ยวครับผม
<laughs> เออ
อ๋อนี่จันหนวดเยอะ
ใช่ครับ
โอเค
เพิ่งเกิด
<laughs>
อ๋อเปลี่ยน
มาใหม่อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเข้าเรื่องอ่าครับผม ถึงบางระจัน
แล้วถึงบางระจัน
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ถึง
ถึง
รถ
<laughs> เออ
รถ
อ่า
หน้าเชฟหน้าเชฟแล้วก็
หน้าเชฟ
หน้าเชฟ
เปลี่ยนสีมาใหม่
เปลี่ยนสีใหม่
ครับผม
อืม
ขับเป็นไงบ้างครับพี่
นิ่มสบายเลยเพราะโช้คอะไรเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่าง
เห็นว่าพี่พาไปเข้าสวนด้วย
เข้าสวนทอดกฐินที่ไหนไปทุก
โอ
พัดลม้อะไรไปบริจาคอะไรไป
อ๋อมีแบบพี่มีจิตอาสาด้วย
ไม่หรอกแม่ยาย <laughs> แม่ยายพาพัดลมไปถวายวัด
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ทุกไปให้นคร
แล้วตอนนี้ ก็คือว่ารถเครื่องตรงตัวเนี้ยเท่าไหร่แล้วพี่ 2,000
เปลี่ยนเครื่องของ KB มา
2,200
2,200พยายามให้มันเดิมๆเนี่ยเพราะเครื่องเก่าของมันเป็นเครื่องเบนซิน
อืม อ๋อ
อ๋อ
ถึงดูแลรักษามันเริ่มยากเลยไง
เบนซิน
ครับผมก็เป็นดีเซลดีกว่าเนาะ
ครับ
ใช่ดีเซลดีกว่าเลย
แล้วขึ้นเขาขึ้นควนได้โอเคไหมพี่
โอ้ยทุกต้นไม้เข้าสวนทำสวนไผ่อะไรเรียบร้อยหมด
สบายมาก
ผมเคยดูรูปนะครับ
ครับพี่
เคยดูรูป รถของพี่โชคเนี่ยครับทุกของ
พี่ชอบพี่ชอบพี่ชอบ
ขออภัยครับผมพี่ชอบ
เออ แต่ว <laughs> ครับ
รถของพี่ชอบเนี่ยครับทุกต้นไม้ทุกของทุกไม้ต่างๆเข้าสวนเห็นรูปมาแล้ว
ครับผม พี่เห็นมาแล้วเหรอ อ๋อ
ผมถึงได้แบบเอ๊ะคุ้นๆนะคันนี้ตอนขับผ่านเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
อืมอืม
อืม
ก็
ก็เลยแวะมาหาพี่เขา
รู้สึกว่าคันเดียวในหาดใหญ่ไหม
คันเดียวในหาดใหญ่ครับ
คันเดียวในหาดใหญ่
อืม
ที่แบบค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ
ใหม่ สมบูรณ์แบบ
แล้วก็แบบ เรียกว่าเป็นภาษาวัยรุ่นก็กิ๊กๆเลย
ใช่เด็ด
นะ
ว่างั้น
ครับผม
อืม
โอเค
ข้างในนี่คือแบบมีแอร์อะไรเย็น
เรียบร้อยหมดเครื่อง
เย็นฉ่ำ
มีเย็นจับ
เสียงมีก็หมด
นะครับผม
อ่า
ถือว่าเป็นรถที่สมบูรณ์ค่อนข้างจะ100%เลยนะครับพี่
อืม
อนาคตครับพี่พี่จะอนุรักษ์ ส่งต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานไหมฮะคันนี้
ไม่ลูกแม่ขาย
อ๋อลูกเมฆ
อืมพี่จะเก็บไว้เลยเก็บไว้เป็นมรดกไปเลย
ลูกแม่ขาย ลูกสาวชอบ
อ๋อครับ
อืม
ถ้าขายก็ขายคันของแม่ลูกสาวว่า
อ๋อ
<laughs> คันนี้ลูกสาวเอาไว้
<laughs> ครับ
ครับ
เออ
นอกจากรถคันนี้ฮะ Faster มีอะไรที่อยู่ในดวงใจพี่บ้างครับของ Isuzu KB พี่ชอบไหมครับ KB เพราะมันเป็นรถคลาสสิกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ตอนนี้สี่ประตูไงก็กำลัง
อ่า
ครับ
หาอยู่ตอนนี้ อ่า
อ๋อ
แล้วเนี่ยในใจคิดอยู่เหมือนกันว่าจะซื้อโฟวินพออีซูให้กำลังใจแบบนี้จะเอาโฟวินสี
ครับผม
เอา
จัดไปครับผมเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายอยู่ครับพี่
จะเอาโฟวินดีแม็กแล้วเนี่ย
ปรึกษาผมได้ครับพี่
ได้นะ
อ่า
จะเอาโฟวินตอนเดียว
ครับ
อ๋อครับ
อืม
ตอนแรกว่าจะเอาโตโยต้า
ครับ
กับมิตซู เพราะว่าโตโยต้า อีซูก็เอาใจดีจังว่ะ
อืม
พี่เป็นจ้างโตโยต้านะเมื่อก่อน
<laughs>
อ๋อครับผม
อ๋อ
<laughs> อยู่พิธานเนี่ย
อ๋อ
<laughs> ครับครับครับอ๋อพี่ตาลเครือเดียวกัน
เออ
เครือเดียวกันครับผม
เกลือเดียวเกลือกัน
ไม่เป็นไร ครับผม
ก็เนี่ยตอนแรกว่าจะเอามิตซู ก็ วีโก้
ครับ
วีโวกับดีแม็ก
อืม
มาคิด ตกลงว่าอีซูมาเอาใจแบบนี้น่าจะไปเอาอีซูลาวนะ
อืมครับผม
อีซูของเราดีครับผม
จะเอาหัวเดียวเอาไว้แค่ส่วนไอ้คันนี้จอดไว้
อืม ถ้ามีคนมาขอซื้อ
ไม่ขาย
ขายไหมครับไม่ขาย
ตอนนั้นบอ350,000มาต่อ320,000ผมไม่ขาย
ไม่ขาย
ไม่ขาย
อืมครับผม อันนี้คือสี
มันเป็นตำนานไปแล้วพี่ผม
ใช่
ใช่
ว่านะ
ต่อไปยิ่งแบบยิ่งเพิ่มมูลค่ายิ่งมี
ใช่
เราได้บอก
มูลค่า
ยิ่
ลูกหลานไว้ว่าเนี่ย
อ่า
งอายุเยอะ
คืออีซูรุ่นแรก
อืมครับ
นี่คือรุ่นแรก
ใช่ ครับ
ดูท่าทางพี่เขาแบบชื่นชอบรถแบบนี้มากแล้วก็มีความรู้แน่นมากในเรื่องของรถคลาสสิก
ใช่ใช่ครับพี่แกนใช่ครับ
ใช่
นะครับ
นั่นนะ
คือเท่เลยขับแล้วหล่อเลยคันนี้
เท่เลยขับแล้วก็เท่เลย
แต่ก็วันนั้น
เคยมีสาวๆมาขอเบอร์ไหมขับรถนี้
อ๋อไม่ได้ลูกสาวนั่งตลอด <laughs> ลูกสาวนั่งตลอด
อ๋อไม่ได้ อ๋อลูกสาว
เลิกแล้วอาชีพนี้
อ่า จะเลิกได้ไงว่าวันนั้นเจอพี่อยู่ไปด้วยกันเนาะ
เออ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
นะฮะ แน่นอนนะครับและนี่ก็คืออยู่ด้วยกันกับชมรมรถคลาสสิกของ Isuzu นะครับกับชมรม
ครับผม
Isuzu แต่แรกนะฮะแน่นอนครับใครที่แบบชื่นชอบรถคลาสสิกแบบพี่ชอบเนี่ยนะฮะก็สามารถสมัครมาทางเราได้เลยอยู่ในชมรมเดียวกันครับนี่ก็ได้สมาชิกเพิ่มมาแล้ว1คนนะฮะเราก็จะมีไปทำคาราวานกันครับพี่
ครับผม ครับ
ขับรถไป พัฒนาสังคมหรือว่าขับรถไปเที่ยวกันนะครับเป็นคาราวานเลยแน่นอนครับว่างานดีๆแบบนี้ฮะ
อืม ครับ
Isuzu Sahamotor จัดให้แบบจัดเต็ม
จัดให้แน่นอน
ดูแลตั้งแต่รถ รวมไปถึงลูกค้าด้วย
ครับ
นะครับ
ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับในเพจของเราบริษัทเรามีเพจให้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
เพจอะไรครับ
search ครับในช่องค้นหาว่า Isuzu Sahamotor นะครับเป็นภาษาไทยก็ได้หรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ
แล้วก็จะขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ครับผมอยากให้พี่ชอบครับฝากอะไรถึงคนที่รักรถคลาสสิกสักนิดสักหน่อยครับพี่แล้วก็
อ่า
เรียนเชิญให้มาอยู่ในชมรมเดียวกัน
ได้
ขอเชิญ
นะพี่ชอบ
เลย
เพื่อนๆที่มีรถตอนนี้ในหาดใหญ่เนี่ยมีเยอะรถเก็บ แต่ไม่ได้ออกมา
ครับ
จริงแต่ว่าถ้าว่ามีอีซูด้วยกันเข้ามาร่วมกันเถอะ
ครับ
แล้วจะสนุก
นะครับ
คิดว่านะ
ครับ
คิดว่าข้างหน้ามันน่าจะสนุก
ทำกิจกรรมร่วมกัน
ถ้าว่า กิจกรรมร่วมกันแล้วก็ในเมื่ออีซูมาแม็กหลังให้เราเนี่ย
ครับผม
ครับ
เราจะว่าเป็นทีมเวิร์กมากกว่า
ครับ
ครับ
ไปไหนไปด้วยกันร่วมกิจกรรมทุกของบริจาคอะไรไปเที่ยวนั้นแบบนี้ชอบแบบนี้
ใช่ครับพี่ ครับ
แน่นอนครับว่าทาง Isuzu Sahamotor จัดแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกิจกรรม
แน่นอนครับ
60 วันดีๆกับ Isuzu หรือว่าจะเป็นงาน
ใช่
Family ที่ใกล้จะถึง
ใช่
งาน Family ของ Isuzu เนี่ยนะใกล้จะถึงก็จะมีการเชิญชวนให้มาร่วมทำกิจกรรมมาพบปะสังสรรค์รับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็นะครับคาราวานแน่นอนว่าเราจะต้องคิดกันอีกครั้งหนึ่งว่าจะเดินทางไปที่ไหนโอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวนะฮะต้องติดตามกันว่าเราจะนะครับพาสมาชิกในชมรมไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามได้ทางแฟนเพจของ
ใช่ครับ
Isuzu Sahamotor นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ชอบมากๆเลยนะคร
คร
สวัสดีครั
บสั
บ
ับขอบคุณ
วัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณมาก
มากครับพี่
ครับครับ
ครับ
ชอบ
สวัสดีครับ
ชอบเอกสารครับผม
ครับผม